สวัสดีค่ะ นักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่สอง วันนี้พบกับคุณครูกฤษพันธ์อมแย้มนะคะ วิชาวิทยาการคำนวณค่ะ หน่วยที่สาม เรื่องการใช้งานซอฟต์แวร์ และจัดระบบไฟล์งาน ตัวชี้วัด ว สี่จุดสอง ป สองทับสาม ใช้เทคโนโลยีในการสร้าง จัดหมวดหมู่ ค้นหา จัดเก็บ เรียกใช้ข้อมูลตามวัตถุประสงค์ จุดประสงค์การเรียนรู้วันนี้ หนึ่ง นักเรียนมีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับการใช้โปรแกรมนำเสนอ PowerPoint ในการสร้างงานนำเสนอ จัดหมวดหมู่ จัดเก็บ เรียกใช้ข้อมูลตามวัตถุประสงค์ สอง นักเรียนสามารถใช้โปรแกรมนำเสนอ PowerPoint ตามกิจกรรมที่กำหนดได้ถูกต้อง สาม นักเรียนมีวินัย ใฝ่เรียนรู้ และมุ่งมั่นตั้งใจเรียนค่ะ ภาระชิ้นงานกิจกรรม Activity สามจุดเจ็ด ในหนังสือหน้า เจ็ดสิบสาม ให้นักเรียนนำข้อความที่กำหนดให้เติมลงในช่องว่างให้ถูกต้อง ข้อความเหล่านี้ก็คือส่วนประกอบของโปรแกรมนำเสนอ PowerPoint นั่นเองนะคะ คำตอบที่หนึ่ง แถบแสดงชื่อเรื่อง คำตอบที่สอง แถบเมนู คำตอบที่สาม ปุ่มควบคุมหน้าต่างการทำงาน คำตอบที่สี่ พื้นที่นำทาง คำตอบที่ห้า พื้นที่ทำงาน คำตอบที่หก แถบเครื่องมือ คำตอบที่เจ็ด ดูเอกสารในมุมมองต่างๆ คำสั่งสุดท้ายก็คือมุมมองย่อขยาย นักเรียนลงมือทำงานได้เลยนะคะ
สัปดาห์นี้พบกับคุณครูกฤษพันธ์เท่านี้ก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่สัปดาห์หน้านะคะ สวัสดีค่ะ